ไทยลีก2020-2021 ตารางคะแนนไทยลีกนัดที่27 ประจำวันเสาร์ที่ 13 มีนาคม 2564 BG ปทุมยูไนเต็ดการันตีแชมป์ไทยลีก 2020-2021 ครับ ผลบอลผลการแข่งขันประจำนัดที่ 27 คู่แรกเมืองทองเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดพ่ายให้กับเชียงราย 2-3 คู่ 2 ตราดเปิดบ้านพบประจวบพ่ายให้กับประจวบไป 1-2 ครับ คู่ 3 BEC เทโรศาสนะเปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดพ่ายให้กับแบงคอกไป 1-2 คู่ 4 สุโขทัยเปิดบ้านพบกับระยอง ชนะระยองไป 5-1 คู่ที่ 5 สมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็น คู่ที่ 6 ราชบุรี FC เปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี FC พรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็น คู่ที่ 7 การท่าเรือ FC เปิดบ้านพบกับชลบุรีพรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลา 6 โมงครึ่ง คู่ที่ 8 BGPU เปิดบ้านพบกับนครราชสีมาพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มตรง อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกนัดล่าสุดอันดับที่ 1 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 26 ชนะ 22 เสมอ 4 70 แต้ม อันดับ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 26 ชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ 7 51 แต้ม อันดับ 3 การท่าเรือ FC แข่ง 26 ชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ 7 51 แต้ม อันดับ 4 แบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 27 ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 8 45 แต้ม อันดับ 5 เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 26 ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 7 45 แต้ม อันดับ 6 สมุทรปราการซิตี้แข่ง 26 ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 9 41 แต้ม อันดับ 7 เมืองทองแข่ง 27 ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 10 41 แต้ม อันดับ 8 ราชบุรี FC แข่ง 26 ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 9 41 แต้ม อันดับ 9 นครราชสีมาแข่ง 26 ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 9 37 แต้ม อันดับ 10 BEC เทโรศาสนะแข่ง 27 ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 12 35 แต้ม อันดับ 11 ประจวบแข่ง 27 ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 11 34 แต้ม อันดับ 12 ชลบุรีแข่ง 26 ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 14 30 แต้ม อันดับ 13 สุโขทัยแข่ง 27 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 16 27 แต้ม อันดับ 14 สุพรรณบุรี FC แข่ง 25 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 16 23 แต้ม อันดับ 15 ตราดแข่ง 27 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 19 16 แต้ม อันดับ 16 ระยองแข่ง 27 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 22 11 แต้มครับ